เมื่อเรานึกถึงคำว่า วัยชรา หลายคนอาจนึกไปถึงภาพของความเงียบสงบความเหงา หรือบางทีอาจเป็นความวุ่นวายของความทรงจำเก่าๆ ที่หวนนึกถึงแต่หากมองให้ลึกซึ้งจริงๆ วัยชราเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการค้นหาความสุขในแบบที่แตกต่างออกไปจากมุมมองของจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหลายคนอาจคิดว่าในช่วงเวลานี้ความสุขเป็นสิ่งที่ยากจะหาเจอ แต่แท้จริงแล้วความสุขในวัยชราเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากภายในมันมีความหลากหลาย และมีความหมายลึกซึ้งที่รอให้เราได้สำรวจและเข้าใจ หลายคนเมื่อเข้าสู่วัยชราความชัดเจนในความหมายของชีวิตอาจเปลี่ยนไปพวกเขาอาจไม่เน้นที่ความสำเร็จทางวัตถุหรือชื่อเสียงอีกต่อไปแต่กลับมองหาอย่างลึกซึ้งในสิ่งที่ทำให้หัวใจรู้สึกอิ่มเอม เช่น การใช้เวลาที่เหลืออยู่กับคนที่รักการได้ทำกิจกรรมที่ชอบหรือเพียงแค่ได้หยุดพันก่อและอยู่กับตัวเองอย่างสงบสุขความสุขในวัยนี้จึงไม่ได้อยู่ในความวุ่นวายหรือความเร่งรีบแต่เป็นความสงบในหัวใจที่เกิดจากการยอมรับและรู้จักตัวเองดีขึ้น บางทีความสุขอาจเกิดจากการที่เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความทุกข์ในอดีต ทั้งความผิดหวังความเสียใจ หรือความผิดพลาดที่ผ่านมา เป็นการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ในใจความสุขในวัยชราเป็นเสมือนการเติมเต็มชีวิตด้วยสิ่งที่เราเคยต้องการแต่ไม่เคยมีโอกาสทำเท่าไหร่ในช่วงวัยก่อนหน้า เช่น การได้อ่อนโยนต่อใจของตัวเอง การได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กน้อย ในชีวิตที่สร้างความสุขให้เราอย่างมากมาย มีหลายคนพบว่าการเดินทางตามจุดมุ่งหมายเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถสร้างความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อ เช่น การปลูกต้นไม้ที่บ้าน การอ่านหนังสือดีๆ การดูแลต้นไม้ หรือสัตว์เลี้ยงหรือแม้แต่การสนทนากับเพื่อนเก่า การทำอะไรเหล่านี้อย่างเต็มใจ และใส่ใจมันช่วยให้หัวใจรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และสามารถสร้างความรู้สึกของความสำคัญและคุณค่าในมันได้ จิตใจในวัยชรามีความสามารถพิเศษ ในการเข้าใจและรับรู้ถึงคุณค่าของความสุขที่แท้จริงความสุขไม่ใช่สิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดายหรือเป็นรูปธรรมเสมอไปแต่มันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการยิ้มให้กับความเรียบง่ายในชีวิตความสามารถในการมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนและใจที่เปิดกว้างทำให้เรารับรู้ถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆรอบตัวอยู่ในช่วงเวลาที่เราเคยเข้าใจผิดว่าความสุขเป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาใกล้ตัวง่ายๆมากขึ้นแล้ว หากเรายอมเปิดใจและฟังเสียงหัวใจที่เบาๆก็เกิดความสุขที่แท้จริงในวัยชรา ดังนั้นวัยชราไม่ใช่การสิ้นสุดของเรื่องราวแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของอีกบทบาทหนึ่งในชีวิตที่เราสามารถค้นพบความสุขได้อย่างลึกซึ้งและเต็มเปี่ยมเพียงแค่เรายอมปล่อยวางยอมรับและมองหาแค่สิ่งเล็กน้อยที่เติมเต็มใจเราให้เต็มสุขในทุกๆวันเพราะสุดท้ายชีวิตก็สั้นนักการเรียนรู้ที่จะให้ความสุขเกิดขึ้นจากใจในแต่ละวันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้ตนเองได้ในวันนี้และในทุกวันของชีวิตที่เหลืออยู่ ในชีวิตประจำวันของเรามักเต็มไปด้วยกิจกรรมซ้ำซากที่บางครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรเดิมๆ จนลืมรู้สึกสนุกและมีความหมายกับสิ่งที่ทำ แต่รู้ไหมครับ การสร้างกิจวัตรประจำวันให้หลากหลายและเต็มไปด้วยความหมายไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข และพลังงานบวกที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ลองคิดดูสิครับว่ากิจวัตรที่ซ้ำซากเป็นเหมือนกับการเดินเส้นทางเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้สมองของเราเคยชิน และรู้สึกเบื่อหน่ายการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เช่นการลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ในแต่ละวันเช่นเรียนรู้สูตรอาหารใหม่ๆ อ่านหนังสือเล่มที่ไม่เคยอ่านไปเดินเล่นในที่ที่ไม่เคยไปหรือแม้แต่การเปลี่ยนเวลาตื่นนอนให้สมองของเราได้ตื่นตัวและรับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่มากครับ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างการเปลี่ยนเส้นทางจนกลายเป็นเส้นทางโปรดใหม่ที่คุณไม่เคยเดินมาก่อน หรือลองเปิดเพลงแนวใหม่ในช่วงเช้า เพื่อให้จิตใจของคุณรู้สึกสดชื่น และเตรียมพอร้อมสำหรับวันใหม่ การที่จะมีความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่า เราทำอะไรได้มาก หรือทำให้ดีที่สุดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถในการชื่นชมและเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ด้วย อีกหนึ่งเคล็ดลับคือการให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ทำแล้วรู้สึกมีความหมาย เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การใช้เวลาทำสิ่งที่รัก หรือแม้แต่การปล่อยวางความเครียด และความกดดันในแต่ละวันการสร้างกิจวัตรในรูปแบบใหม่ๆ ก็เปรียบเสมือนการชูชีพ ให้ชีวิตของเราไม่จมอยู่ในความซ้ำซากจนน่าเบื่อแต่กลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยโอกาสและประสบการณ์ที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้น จงให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่คุณใช้ในแต่ละกิจกรรมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งเรารู้สึกว่าสิ่งเล็กๆที่ทำในชีวิตประจำวันกลับสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ จนรู้สึกเหมือนได้เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองอย่างคาดไม่ถึงนั่นเป็นเพราะสมองของเราได้เรียนรู้ที่จะรับรู้และชื่นชมความแตกต่างการเปลี่ยนกิจวัตรในแต่ละวันไม่เพียงแต่ทำให้สมองของเราแต่ยังเป็นการปลุกความรู้สึกของความเป็นตัวเองขึ้นมาอีกด้วย สุดท้ายแล้วชีวิตคือการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง การจะสร้างความสุขและความหมาย ให้กับชีวิตนั้น เรียนรู้ที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในบางจุด เพื่อให้ความสุขไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกก่อชั่วคราว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่แนบแน่นในทุกวันทุกกิจกรรมที่เราทำจงเชื่อเถอะครับว่าชีวิตเต็มไปด้วยความเป็นไปได้และทุกก้าวของคุณคือโอกาสที่จะสร้างความสุขใหม่ๆขึ้นมาทุกวันแล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง เมื่อยามวัยชราเข้ามาเยือน ความคิดถึงเรื่องราวในอดีตอาจล้นใจ แต่ในขณะเดียวกันการเชื่อมต่อกับคนรอบข้างกลับกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่ช่วยเติมเต็มชีวิต ให้เต็มไปด้วยความหมายเรื่องราวของมนุษย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเอง มันขยายออกไปสู่ความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นในแต่ละวันตั้งแต่เสียงหัวเราะของหลานชายไปจนถึงสายตาอุ่นของเพื่อนนอกบ้านนี่คือพลังแห่งสัมพันธภาพที่ไม่เคยหยุดนิ่งไม่ว่าจะเป็นการสนทนาแบบง่ายๆ หรือการแบ่งปันความรู้สึกในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นเสมือนเชือกเล็กๆ ที่ผูกโยงใจเรากับคนอื่นไว้ด้วยกัน บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านไปกว้างใหญ่นักแต่ความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดมันสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ง่ายดายเช่นการส่งรอยยิ้มการพูดคุยในงานชุมชนหรือแม้กระทั่งการให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆที่อาจเปลี่ยนแปลงวันของใครสักคนได้อย่างมากมายยังจำได้ดีไหมช่วงเวลาที่เราได้ยินเสียงหัวเราะของเพื่อนเก่าหรือได้รับการส่งต่อความหวังจากคนรอบข้างมันคือพลังที่เชื่อมโยงจิตใจเคียงคู่กันอยู่เสมอแม้ช่วงวัยชราจะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจมองว่าความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่นั่นไม่ น่าเป็นความจริงเลย ในความเป็นจริงยิ่งเราเปิดใจยิ่งเราให้โอกาสตัวเองได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของความสัมพันธ์ความลึกซึ้งที่เข้าใจคนอื่น และได้รับความเข้าใจตอบกลับกลายเป็นสมบัติที่ไม่มีวันเสื่อมคลายยิ้มจากใจในยามตื่นเช้าจากการมองสายตาของคนที่รักกลายเป็นเสมือนพลังงานที่เสริมสร้างความสุขให้กับทุกวันอีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคน การสร้างสัมพันธภาพในวัยชราไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยุ่งยากหรือซับซ้อนมันแค่การให้คุณค่ากับคนรอบข้างการใส่ใจและส่งเสริมความสัมพันธ์อย่างจริงใจเพราะท้ายที่สุดแล้วชีวิตไม่ใช่เรื่องของเราเพียงลำพังแต่เป็นการผจญภัยร่วมกันในสายสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นการเชื่อมต่อเหล่านี้กลายเป็นอัญมณีที่น่ารักคู่ควรแก่การรักษาไว้ให้คงความงามไปตราบนานเท่านาน เพราะในความสัมพันธ์นั้นเองเราจะค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ในวัยสูงอายุหลายคนอาจคิดว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องในอดีต หรือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ความจริงแล้วการเรียนรู้ตลอดชีวิตยังคงสำคัญและมีความหมายอย่างยิ่ง ยิ่งเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และความรู้สึกแล้ว การท้าทายตนเองก็กลายเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีคุณค่าและความสุขมากขึ้น แต่ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ลองมาดูกันด้วยใจที่เปิดกว้างและความเข้าใจถึงธรรมชาติของมนุษย์ สมองของเรายังสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้แม้ในวัยสูงอายุความถูกต้องของสมองไม่ใช่เรื่องของความแข็งแรงนิ่งๆแต่มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนและทำให้สมองอยู่ในสภาพที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาการเรียนรู้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการเรียนภาษาการเล่นเกมฝึกสมองหรือแม้แต่การฝึกโยคะล้วนเป็นเหมือนไดอารี่ที่บันทึกความทรงจำและกระตุ้นให้สมองของเราทำงานอย่างต่อเนื่อง จึงไม่ต่างอะไรกับการออกกำลังกายร่างกายเพื่อให้จิตใจแข็งแรงสดใส และรู้สึกพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายที่เข้ามา นอกจากการรักษาความแข็งแกร่งของสมองแล้วการท้าทายตัวเองยังช่วยให้หัวใจและจิตใจของเราเปิดกว้างมากขึ้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิต ยังมีความหวังและความสนุกสนานการได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือแม้แต่การท้าทายความกลัวในใจก็เสมือนการบุกเบิกเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกของความสำเร็จและความภาคภูมิใจการที่เราก้าวออกนอกเขตสบายทำให้เราได้เห็นโลกในมุมมองใหม่ๆได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นความสุขก็จะเข้ามาเติมเต็มและเป็นแรงผลักดันให้เราไม่หยุดนิ่ง บางทีเราอาจกลัวว่าจะล้มเหลว หรือไม่มีความสามารถพอแต่ในทุกความล้มเหลวคือโอกาสเรียนรู้ และเติบโตเป็นสิ่งที่สอนให้เราแข็งแกร่ง และรู้จักตนเองมากขึ้นทุกครั้งที่เราท้าทายความกลัวหรือความไม่แน่ใจ เรายืนหยัดขึ้นมาจากความกลัวนั้น ด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง ยิ่งในวัยสูงอายุก็ยิ่งมีความหมาย เพราะมันคือโอกาสที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าอายุไม่ใช่ข้ออ้างแต่เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมายและความสุข สุดท้ายการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการท้าทายตนเองในวัยสูงอายุคือการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตัวเองในทุกช่วงเวลาความสุขไม่ได้มาจากการมีสิ่งของมากมาย หรือการทำสิ่งที่เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เป็นการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆรู้จักตัวเองมากขึ้นและกล้าที่จะเป็นตัวเอง ความหวังและความกล้าหาญที่เรามีในวัยนี้เป็นสมบัติที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้การเรียนรู้และท้าทายจึงไม่ใช่เรื่องของการเป็นเด็กอีกต่อไปแต่มันคือการใช้ชีวิตให้เต็มที่ในทุกช่วงวัยของเราต่างจากเดิมที่บางคนอาจคิดว่าชีวิตหลังวัยกลางคนเป็นเวลาที่จะผ่อนคลายและลดละความพยายาม แต่จริงๆแล้วมันคือเวลาที่เราเริ่มต้นการผจญภัย ในสายใยของความรู้และความสุขในแบบฉบับของตัวเองต่างหากความสุขจึงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าเรายินดีที่จะเปิดใจเรียนรู้และกล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยลองมาก่อนเพราะชีวิตนี้ยังคงสดใสรอเราอยู่เสมอค่ะ ในวันที่เราเข้าสู่วัยชราหลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเข้าสู่บทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขหรือบางครั้งก็เต็มไปด้วยความท้าทายแต่ไม่ว่าชีวิตในแต่ละวันจะเป็นเช่นไร การดูแลสุขภาพกายและจิตใจให้สมดุลคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราชื่นชมชีวิต ในวัยชราที่เต็มไปด้วยความอุดมสุขอย่างแท้จริง สาระสำคัญอยู่ที่การสร้างความเข้าใจในความเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจการเข้าใจตัวเองและการให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆรอบตัว เราเริ่มจากสุขภาพกายซึ่งเป็นฐานของความเป็นอยู่ที่ดีการดูแลร่างกายไม่เพียงแค่เรื่องของการกินอาหารที่ดีและสมดุลหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูงแต่รวมถึงการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเช่นการเดินเล่นในสวนการึกโยคะหรือแม้แต่การทำกายบริหารง่ายๆเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและสก้าเจ็บป่วยการดูแลร่างกายอย่างปราณีตยังรวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงความเครียดที่มักเป็นบ่อเกิดของโรคเรื้อรังต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือจิตใจหากร่างกายแข็งแรงแต่จิตใจไม่สมดุลก็จะทำให้ชีวิตไม่ได้สัมผัสความสุขอย่างเต็มที่จิตใจที่แข็งแรงมาจากมุมมองที่ดีต่อชีวิตการฝึกฝนให้คิดบวกมองหาแง่ดีในทุกสถานการณ์และการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดหรือความผิดหวังไปตามกาลเวลาเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้จิตใจเข้มแข็งการพูดคุยกับเพื่อนเก่าการทำกิจกรรมที่ชอบหรือแม้แต่การฝึกสมาธิก็ล้วนช่วยเสริมสร้างความสงบและความสุขในใจทั้งนั้น เราควรเข้าใจว่าสุขภาพกายและจิตเป็นของคู่กันเหมือนสองมือที่ไม่อาจทำงานได้ดีโดยปราศจากกันการสร้างสมดุลนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยหากเราเริ่มจากความใส่ใจในตัวเองในทุกๆวันโดยให้ความสำคัญกับการเลือกสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารการออกกำลังกายการดูแลจิตใจหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนประกอบสำคัญของการใช้ชีวิตวัยชราอย่างอุดมสุข เล็กน้อยแต่ทรงพลังเหล่านี้เมื่อเราปล่อยให้มันกลายเป็นนิสัยการใช้ชีวิต ในวัยชราจะเต็มไปด้วยความสุขความสงบสุขในใจ และร่างกายที่แข็งแรง พร้อมที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เข้ามาการดูแลสุขภาพกายและจิตจึงไม่ใช่เพียงแค่การป้องกันโรค หรือความเสื่อมโทรมแต่เป็นการสร้างความสุขจากภายในที่จะส่งผลให้ทุกวันเป็นวันที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมายทั้งสำหรับตัวเราเองและสำหรับคนที่เรารัก เพราะสุดท้ายความสุขจริง ๆ เกิดขึ้นได้จากการดูแลใจ และดูแลร่างกายไปพร้อมกันอย่างสมดุล ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ และเต็มไปด้วยความวุ่นวายบางครั้งเราอาจมองข้ามความสุขเล็กน้อยที่อยู่รอบตัวเราไป แม้แต่สิ่งที่ดูธรรมดาอย่างรอยยิ้มของคนแปลกหน้ากลิ่นหอมของกาแฟตอนเช้า หรือเสียงนกร้องในช่วงเช้า ก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจเราได้อย่างลึกซึ้ง หากเราเปิดใจและฝึกฝนให้มองสิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้เป็นพิเศษ เพราะการเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราให้เต็มไปด้วยความสุขและความหมายได้มากขึ้น หลายคนอาจคิดว่าความสุขจะมาหาเราในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ เช่นงานสำเร็จราบรื่น การได้รับรางวัลหรือความรักที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าความจริงแล้วความสุขที่แท้จริงมักอยู่ในความเรียบง่ายเราแค่ต้องเรียนรู้ที่จะสัมผัสมันฝึกฝนให้คิดบวก และมองโลกในแง่ดีเพื่อให้เราสามารถค้นพบความสุขในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ได้มากขึ้น หนึ่งในวิธีง่ายๆ ที่จะฝึกให้ใจของเราเป็นบวกคือการตั้งสติและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตทุกเช้าลองหยุดสักครู่และนึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แข็งแรงครอบครัวที่เป็นกำลังใจ หรือความสามารถเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขในแต่ละวันการขอบคุณ ช่วยเสริมสร้างความรู้สึกดีในใจคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมีความหวังและความหมายมากขึ้น นอกจากนี้การเปลี่ยนความคิดในแง่ลบให้กลายเป็นบวกก็สำคัญมากลองสังเกตตัวเองในช่วงเวลาที่เกิดความคิดเชิงลบเช่น วันนี้วุ่นวายจัง หรือทำไมฉันถึงทำอะไรไม่ได้ดีพอ แล้ว ให้ถามตัวเองว่า แล้วมีอะไรดีบ้างนะ การเปลี่ยนมุมมองนี้ไม่ใช่เพียงการปฏิเสธความเป็นจริงแต่เป็นการเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งดี และเป็นบวกเพื่อสร้างพลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอยู่เสมอ การให้ความสนใจกับปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นลองหยุดวิ่งตามความคิดถึงอดีต หรือกังวลกับอนาคตบ้างแล้ว ให้ใจอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เช่น การสัมผัสกลิ่นหอมของดอกไม้ การสนทนากับเพื่อนที่จริงใจ หรือการเพลิดเพลินกับรสชาติของอาหารลมหายใจเข้าออกลึกๆ ช่วยให้เรารู้สึกสงบ และเชื่อมโยงกับความสุขในช่วงเวลานั้น สุดท้ายความสุขในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกมากนัก แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในใจของเราเองที่มีทัศนคติ และมุมมองที่ดีต่อชีวิตการมองโลกในแง่บวก และรู้คุณค่าของสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้จะเป็นเส้นทางที่พาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง และความหมายที่ยั่งยืนในทุกวันขอต้อนรับความสุขเล็กๆ ในทุกๆลมหายใจแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่างและความหมายมากขึ้นเรื่อยๆ